โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Prisoner เก้าสี่ห้าทุกคน ไปแย่ไรน้องรุนล่างรุนจริงเหรอ
เอ้ยพี่คิม
นี่ Prisoner ไม่ได้มีปรับอะไรนะทุกคนเป็น patch ใหม่ก็จริงแต่ไม่ได้มีปรับอะไรนะ ผมแค่จะมาเล่น คอนตันกูเห็นอะไรเข้าหลังอะ ข้างบนอะ
กลับก่อนเลย
เห็นเฮลบิงเดินอะ
กลัว
เออผมแค่จะเล่นคอนตันใหญ่แล้วคนก็เล่นตีแหละแล้วก็คอนตันใหญ่ติดมา เอลเดอร์โลบ็อกอะไรเงี้ย บี เค บี คอนตันใหญ่ เกาะใหญ่คนหวดไป กูอยากรู้ skill สามนี่มันกดเลยนี่มันเป็นยังไงวะ คือถ้าเข้าระยะคือกดมันจะออกเลยปะเราไม่ต้องกดสองคลิกใส่อะไรเงี้ย เออว่ะ มันแรงจังเลยอ่ะ
ต้องแปลกใจนะว่าทำไมพี่ไม่มีตัดไม้
ผมไม่โดน แล้วมันรอขวดมาส่งหน้าเลยอ่ะ แมงมากำลังไปข้างบน กูส่งแมงมาไปละไอ้น้อง แล้วมันซื้อหวาดส้มมา อ่าแมงมากูกลับมา กูก็ไม่ได้มองเลยมันกลับมาตอนไหน อ๋อไอ้นี่ มึงมายืนรอนี่กูรู้เลยเนี่ยเอาดิเอาเอาขวดกูเฮียกูรู้เลย ลิงหายนะ ฟ้ายังไม่มีแล้ว เอาไอ้เฮียมันออกอีกแล้วมันหลุดอ่ะ มีข้าวเหนียวไม่ดีเออ เดี๋ยวกูไปแก๊งมากเลยวะมีรูในนี่ หาอะไรจะแน่ในป่าเลยวะนี่ไงกูเจอแล้ว เฮ้ยแย่แล้วเพื่อน ตาย อ๋อมันมีหวาดส้มตรงนั้นนี่เอง เฮ้ยปอนได้วะ double tap วะแต่แรกด้วยชีวิต แล้วลิงเขาจะเข้ามาได้ไหมนะ ตากูโดนกัดโดนสับเรียบร้อย ภาพที่กูคิด มันไม่หยุดรอเพื่อนมันนะหรือมันหยุดหมดแล้ว
อยู่หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ
เอาดิเอาดิ
ตัดคลิปหลัง ไปโอเคมันกำลังเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมตัดล้วนเดี๋ยวไป ฆ่ากันได้ป่าวะนะ
ศัตรูหายไป
รุนบนรุนจริงตับเลยวะ
พี่คิมเล่น
กูดักหน้าไอ้น้อง กูไม่เจอใครเลย อ่ะสวย บนกำลังวับ ไปบอลโซโล่คิวเออ
อืมโซโลคิวก็เหี้ยละ
โลไหนอ่ะแรกเลย
อ๋อแลกชีวิตกับพี่ครีมไปแล้ว
เออ
ไอ้บอลโลบล็อกแล้ว
อืม
เพื่อปอนที่ทนได้
ลิงหายนะแต่มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนนท์ไอ้เด็กเหี้ยมาลาคีป
กูว้ามาแล้วไงก็ต้องขอตังค์สักหน่อย
กลับก่อนกลับก่อน
พี่มันมีหวัดตรงไหนวะตรงนี้แก้แล้วใช่ไหม
แก้แล้วแก้แล้ว
โอเคเดี๋ยวลองรอเล่น นี้ไม่มี
รอเป็นไงนั่นเลยไหมมันไพ่เนี่ย
มันยังเห็นผมอยู่เปล่าวะ มันไปยืนมุมนู้นเลยอ่ะเดี๋ยวลองรอพี่พิมลองลองลองผมจะลองคีย์ตัวนี้ละ โดน สวย
もういじめないで。
บอกมาก่อนเลยน้อง
ศัตรูหายไป
สู้หายไป ดาร์กเลนดาร์กกูก็น่ากลัวเหมือนกันนะมืด
มันทุกเลนไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ๆ <laughs> มีวาร์ปซ้อนอยู่ อ๋อลิงอยู่นี่ มันมีวาร์ปส้มอยู่นี่หว่า กูอยากไปตัดรูน
แอคแอคแอค
ตัดรูนก่อน เออรีเจน
Regeneration.
แล้วลิงไปบนนะลิงไปบน พี่บอลไงวะบอลรีบฆ่า รีบวิ่งกลับเพื่อนลิงสมัยกำลังไป อ๋อนั่นเป็นทางกลับที่เร็วที่สุดแล้วสินะ
อืม
โลบล็อกละ ตากูหนีทับว่ะ อืมโดนกูลากเดี๋ยวไอ้น้อง จะเล่นเปล่าเพื่อนเล่นได้นะ เล่นได้นะตีเลย แต่กูตายหรือเปล่า เหมือนจะตาย เพื่อนโนเอ็ม รู้เรื่องโนมานา
อ่าสวยดิ
โอ้ยยังไม่ตายเกือบตาย
อ่า เรียบร้อย
อ้าวแอคบิงอีกกูตัดสินใจว่าบนแล้วด้วย อ้อมไปได้ไหมพี่ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปพี่จะเข้าก่อนใช่ไหมเอาเลยเข้าเลย ผมไม่ดึงผมไม่ดึงเล่นเลยมีอะไรใช้เลยก่อนมาจันติปืนมีเปล่า
ตีไปแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่
โอเคกูคิดว่ามันมี นึกว่าเฮลมันมี
มันก็เห็นอยู่มันอันติกูข้างบน
เออว่ะมังกรสองมังกรเดิน
อันติพี่ครีมแหละ
ใช่ยัดยัดใส่พี่แบบเต็มหัวเลยอะ
ตาม เต็มหัวเลย
นนไม่อยู่ปกป้องพี่ไง
เราอยู่คนละซีกโลกตะวันตกอะเลยเราอยู่ห่างกันหนึ่งส่วนสี่ไมล์
แต่ไม่เป็นไรใจเราใกล้กัน
เอาละกูว่าแล้วต้องมาแบบหวานแวว เฮ้ยนินจามันจะกลับเข้าป่าเปล่าวะ
อืมโยกทุกสกิลไปแล้วด้วย
แย่แล้วกูเจอเฮลบิง
ระวัง
แย่ไรน้อง อ่ามีเลี้ยวเหรอ
อย่าริอาจสอบเทียบฉัน
เลี้ยวก็ตายเลย ในกลางกำลังโดนอ๋อไอปอนนี่เองปอนบอกได้ทั้งวัน ยังไม่เข้าสวย กูแถบตัดให้ปั๊มขวด
พวกมันพลาดท่าแล้วจงบุกไปเร็วพัน
ตัดไปแล้ว โอ้โห
นินจาจะฆ่าพี่
พี่ปอนโดนสับก่อน พี่คิมกูก็โดน
โอ๊ย
ไม่ผมมากลางแล้วเลย
ใจไม่ได้จะว่านินจาเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวก่อน
ออกไปเพื่อน
หัวงูทะลวงฟัน
ที่แรกลิงมันมีหวาดส้มด้วยวะ
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ปักตรงไหนวะ ข้างล่างกำลังไป
อักหน้าป้อมไอ้เหี้ยมันเห็นน่ะ
ระวัง
เหรอ
เออ
กูปักไปแล้วเดี๋ยวไอ้น้อง อันนี้ลิงไว้เออ หวดสวย เฮ้ยเรียบร้อย
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ไม่มีดึงมาบอล แย่แล้ว สวยพี่คิม
Illusion.
ตายปอนปอนมันเล่นอยู่ แย่แล้วมีใครมากับฉันไหม ไม่มีเลยเหรอ
กำลังไปกำลังไป
ตายแล้วมึงอะนนท์
เออเดี๋ยวลิงก็มาเฮีย
Set 'em up and knock 'em down. Two graves.
พี่ขี่มาไม่ได้ นินจา บี เค บี ชิ้นแรก มันกดแบ็คแน่ๆ พอมึงต้องมาเล่นกับกูยาวๆว่ะต้องใช้แท้ง โหแย่ละ
ตายคู่เลยเหี้ย
นินจาเจ็บ
นนท์มีอันติปะล่ะ
ไม่มีสิบวิ ห้าตัวเลย
ต้องใช้อันติมันเล่น จะลองไหมล่ะโอ้โห
ถ้ามีคือตายเลย
อย่ายืนใกล้กัน
เหี้ยลิงกระโปง
แอคมันจะคอ น้องมันมีวาร์ปเปล่าวะ
เดี๋ยวกูเล่นข้างหน้าให้ก่อน
เออต้องให้มึงเล่นมึงมีโซแท็บอะตัดตัดพวกตัวบิงไปเฮลบิงไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาแย่แล้วไอ้น้องเฮลบิงมันไม่มีอันตีอะ
ชาร์จไม่มี
เออให้มึงรับหน้าไปก่อน เออมันมันไม่เล่นว่ะมันไม่เล่นมันไม่เล่น พร้อมล่างก่อนไหมเรา วาร์ปคูดาวสามสิบวิอ่ะ นั่นแหละให้ดาร์กมันไปไล่เล่นเอา
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ดาร์กมันได้ขวานยังได้แล้วให้มันหนีฟาร์มไป ยังไงกูกำลังแย่ว่ะแล้วกูไม่มีวาร์ป เอาล่างให้เพื่อนก่อน
ราคาหน้าพินาศแล้ว
สิบวิวาร์ปได้อะ สิบวิอะ
ไหนๆกูก็ไม่เคยเล่นไอ้เฮียดอนถึกละกูเล่นคาราฟ้าเลย
กิ่งเลย เออหนึ่งมึงหนึ่งใส่มังกรมันอะ
คาราฟ้าหนึ่งมันกิ้งได้ไง
ใช่ใช่ใช่เพราะนั้นกูเล่นมาแล้ว ดูบิงว่ะเปรี้ยวๆเลยพี่คิมไป ก็แต่เดี๋ยวโวลอยอยู่นะไปพร้อมจะพีชีพก็ไปอ่าบิงไปตี
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
โอเคตายละ อ่าลิงตัวปลอมไป
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ตอนได้ปะ อ้าวโดนกูลาก
ราคาหน้าพินาศแล้ว
สวย มันชายโยกแล้ววะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
เฮ้ยตัวจริงนี่ว่ะกูไปส่องใส่เล่นๆสักทีดิ อ่ะสลับไปก่อน เออไล่มันดิ หมดละชาโดว์หมดละ มะนาวมันก็หมดนั่นอะ
ระวัง
วิ่งกลับ
ระวัง
ไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย
ระวัง
เจอเขาสเต็ปป่ารอดเด้อ
อืม
ไปไล่เล่นๆมาได้ป่ะไม่มีไม่มีมึงเล่นคนเดียวไปก่อนก็ได้นะหนึ่งใส่โซแท็บไล่ๆ
วาร์ปได้ไหม
ให้แม่งโดดหนีไป ก็แต่บางคอมมึงแรงอยู่นะ ได้ จะเอาอะไรไปรอดปะ โดนโซแท็บอยู่ปะ ตาย
เฮียมันรอด
พวกมันพลาดท่าแล้ว
โซแท็บ
เนี่ยแหละเส้นที่มึงเดินระวังเผื่อเพื่อนมันมา
บุกไปเร็วพลัน
เฮลบิง
โจมตี
เล่นเล่นกันตรงกลางวะ เอ้ยใบไอ้เหี้ยแล้วโดนขัด แล้วกูโดนแหละโดนเฟีย
อืม
The legend continues.
โอ้โดนเฟียก่อน เอามันก่อนได้ปะนะ ออกออกพี่แล้วออกเลยเข้าแล้วพี่ถอยให้คนอื่นเล่น ไม่มีตัวอื่น บอกแล้วมันจะเล่นโยกแล้ว นินจาอยู่นู่น มันมีเฮดว่ะเพื่อน พันแล้ววะ
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ปล่อยได้ไหมบน เฮ้ยแม็กมัดจะเอาสุดว่ะ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
พิมพ์ทันแม็กมัดใช่ไหม
ทันทัน
เฮ้ยมึงเอาจริงอะแม็กมัด ไม่เจอได้น้องหายสับสูญ
วิ่งเข้าของแล้ววาร์ป
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ลิงได้หนูยังวะยัง
อยากลองเล่นกับแอคว่ะ จะมีวาร์ดปะเนี่ย
ปราการหน้าพินาศแล้ว
น่าจะได้อยู่บอลแต่เพื่อนมันว้าปะมันปิดหน้ากากมันก็ตายอะ ต้องหา บี เค บี เฮ้ยรอดปะ กิ้ง <laughs> โดนดึงเรียบร้อย
อยู่บนหมดอะ เอาป้อมดิ
ดันมาแล้ว
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ดาร์กมี บี เค บี ยังยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวกูไปล่าให้เฮียนินจา
เฮ้ยเฮลบิงว่ะ เฮ้ยปากหวานละ เฮ้ยเฮ้ยพี่คิม อ้าวเฮียมันดึงมา
เอ้า เฮียอะไรวะน่ะ
ได้อยู่ กูก็ไม่รู้อะไรบ้างเมื่อกี้ แล้วป้อมตีกูเอ้ยสวย
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
กูงงมากเลยไอ้สัตว์เดโวปิกมา
เออ กูงงหลายหลายหลายอย่างมากเมื่อกี้ มันมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น
ที่ไม่สมควรเกิดอะไอ้เหี้ย
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ลิงหนู ลิงไปนะลิงหนูปอนกันบนก่อนก็ได้ มันจะเข้ามึงเหรอวะ แต่รอดได้
กินยานั่นไง
เนี่ยกูว่ามันจะเข้า มันจะเข้าพี่คีมกูนี่แหละ
ไม่มันก็จะไม่เข้ากูไง พี่ครีมโผล่
ลิงโยกอะลิงมันทำโน
Illusion.
ไปไหนหมดวะโซนบนหรือเปล่าระวังนะระวังหวานนะ
ลองถ้าความเดินเข้าไปอีกนี่
เจอเฮลบิงมาบอล เบกกิ้งไล่มันดิ
ไป
ไป ไล่เฮลบิงกันบอล
You fight the bear, you get slaughtered.
โหแล้วอยู่เพียบเลยดิ
เอาเอาเฮ้ย
ตายอยู่แต่กูไม่น่ารอด
จงจดจำชื่อกูไว้
เอาให้ได้สักสองตัวก็ยังดีเออ ไปหาไปรูนบนอะเพื่อนเพื่อนมาจากรูนบนอะ ดีเจน
กดนูเฮ้ยพี่คิม เอา
กำลังไป
เลี้ยวเข้าอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนสวยอยู่นะบอลกิ้งใส่แม่งเลย
คลิกไปแล้ว
กูกำลังไปเนี่ย ดักยังอยู่ดักยังไม่ตาย
Nemesis.
ได้ไหม โอ้โหเฮียแล้วไงเฮ้ยมันชาโดว์หมดชาโดว์หมด
อ๋อ
ไป จะรอดอย่างนั้นนะ
จงจดจำชื่อกูไว้
กูว่าจะไอ้นี่เฉยๆพี่คิมกูเข้าเฉยเลยก็ที่มึงเล่นเฉย
เข้าแล้วได้จบ เข้าแล้วได้คือจบ
ๆไอ้เหี้ย
เอาละได้คือจบไอ้น้อง
ปราการหน้าพินาศแล้ว
เข้าได้แล้วได้คือจบครับ
กูทำอะไรไม่ถูกเลย
อยากเดินไอ้นี่วะอยากเดินโซนโซนวัด
พี่ตายคนเดียวแต่เพื่อนได้หมดคุ้มครับ
คุ้มค่า
ถูก
กลับไปรีไหมบอลจะอยู่เล่นต่ออย่างนั้นนะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้มึงอย่าทะลึ่ง
กลับไป
จะโดนแอคสับหัวเฮ้ยพี่คิมเราไปล่าลิงกันดีกว่า
Invisibility.
ไม่ต้องตัดนูอ่ะพี่บิงตันพื้นก่อนอ่ะแล้วค่อยตัดเสก ค่อยดูมานาเสกเพื่อมันถอย รอกลางดีกว่ารอกลาง
บิงตันพื้นถ้าคลิกโดนตัวแม่งก็ปลดนูนะไม่กระตันไม่ออกนะ
เหรอเพื่อนจะเอาคองวะ
เออ มันไม่วงไม่วอร์ดอะไรอะไรทั้งไหนอะ
โตนให้เพื่อน แอค บี เค บี
เออสองตัว
กูไม่กล้าเดินขึ้นไปข้างบนนะกลัวเซอร์ไพรส์
ไปไป
เออมึงไปมึงไป นี่ดิบนนี้ดิไอ้เหี้ย
อยากได้เหี้ยครับ
ระวัง
มึงเอาวาไปเรื่องกันนะ โอ้ดาร์กดูดใหญ่ ไปขนาดนั้นเลย
วิญญาณเยี่ยงเจ้าคือบรรณาการชั้นดี
หลัง เอ้ยลิงมาพี่ ตันมั่ว
ระวัง
ไอ้โจร มีดัดไหมไม่มี ทางนี้
ไปแล้วกูว่าว้าไปแล้ว
ไปแล้ว ให้เราระเบิดเนี่ยระเบิดผิดทาง
อ่า บี เค บี ต่อไอ้น้อง มันทำ บี เค บี อ๋อ นี่ทำรีเฟรช เฮ้ย มันทำสเปล
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
สะท้อนนะ อันนี้จาโชว์เฟี้ยวไปแล้ว กูคอนตันให้เพื่อนกูคอนตันให้แล้ว แย่แล้วมันปัด ตบแม่งเลย
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ตบแม่งเลย กูตบแม่งเลย
Ultimate Warrior.
จา กูตบอยู่คอนตันไม่ติดขี้โมคอนตันขี้โมไอ้เหี้ย
Legendary.
Dig two graves.
แต่ดังไม่เสียของ
Stay down.
มาไม่ได้อะ
เฮ้ยมันมีคนซื้อนี่มาลิงซื้อ
จ่าซื้อ
เหรอ
ใช่
เออจะเอ้ยได้สวยดาร์กยังอยู่อ่ะ เอาดิแครี่กูอยู่ไปไปตีบ้านกันดีกว่าไอ้น้อง ลิงไม่ได้มีบิง ต้องตายบอลมึงเกาะน้อยอะ
แรงจังวะ
มึงเกาะน้อยมึงไม่มีเกาะเลยเกาะสิบสามไอ้น้อง
ปราการหน้าพินาศแล้ว
โลบ็อกไม่ได้บวกเกาะนะบวกแค่เลือด
แครี่กูตายแครี่กูตายแครี่กูตาย
อ้าวเฮียมันขัดเรียบร้อยดิลิงขัดลิงไปขัดดูดเดโวอะ ดาร์กพอได้ส่วนปะ
โยพอ
แล้วก็รำคาญลิงอะไรเฮียดาร์กกูอะไม่มี บี เค บี อะ มันจะยื้อถึงจนกูมาปะวะไม่น่าไม่น่าถึง
อ้าว
แต่นานจัดอะ กด บี เค บี แล้ว
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
พี่ทีมลิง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 
เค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 
นี่นี่มาต่อด้วยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ตันพื้นนะ
ร้อยเห็นก่อน
นี่นี่มันจะเข้าคลิปพีมกูอยู่นู่นทันปะเนี่ย ไป สวยเนี่ยแล้วตัดเสก เออ เรียบร้อย
เออ
จริงๆรู้สึกว่าคอนตันตัดหนูได้นะ แต่ว่า
ใช่ตัดได้
ที่พี่นุบอกมันคูลดาวเท่าไหร่นะเดี๋ยวกูจะลองใช้ตัดเองดู
สามวิ
โอเคมีเท้าฟ้าแล้วไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแล้ว
ตัวบิงมัน บี เค บี เยอะไอ้เหี้ย ช่างมันไม่ทำแล้วมอกอะ
อืมมันขัดใช่มัน บี เค บี เยอะ
กูออกคอนตันนี่แหละ
เออต่อยอดโลบ็อก
กูไปเลยไล่ไล่เคาะ
หนึ่งรัวๆแล้วก็ไล่เคาะที่กูเล่น
หนึ่งคูดาวโคตรเร็วเลยวิเดียวเองมั้ง
ถ้ามันไอ้เหี้ยถ้ามันคลิกขวาได้นะ
เออ
ไม่มันจะโกงไป
Invisibility.
เอโวจะบิงมาดึงมัน มันเอวหวานปะสโลไปสโลไป เฮ้ยเฮบิงกันตีละ โอ้ยอยู่นู่นหมดอ่ะ โอ้ยสวย
Onslaught.
ดาบเดียวสิ้น
คอนตัน จาโดคอนตัน เหี้ยมันแยกล่างหลบลบไปละ เหี้ยไม่มีทางรอดแล้วสัตว์สู้แม่งเอาดิกูเชื่อมั่นในคอนตันกู
Savage sick double tap.
ทีเดียวเอง
อย่าตาย อ้าว
อ้า
รอดด้วย
เย้ไม่ตายเฮ้ยมันซื้อเกิดสองรอบ
กูได้นินจาน้องกูได้นินจา
โอเคโอเคโอเค นินจาเสียซื้อสอง
ได้ได้ ละครตันใหญ่ละ
โอ้โหเฮียดาร์กวิงโบแต่มึงเอาเฮียอะไรมาเอาลงล่ะ
ค่ายหน้าแห่งทัพทรราชพินาศ
ถ้ามึงกด
เฮ้ยน่าลิงสแหม ก่อนดูหลังเล่นหลัง มึงหาหลังไปให้เพื่อนเขาเล่นไปหาตายหาแล้วน่ะ
สโลว์
อ้าวเฮียไปไม่ถึงฝันกูโดนสะท้อนตบแม่งตบแม่งเลย
จงจดจำชื่อกูไว้
เออแย่ละ กูโดนมังกรตบ เฮียมังกรไล่ตบกู
ข้าแล้วจงวิ่งไปเร็วพัน
เฮ้ยเฮียเอ็กคอหับพ่อมึงอะ
กูไม่รอดปะกูโดนมังกรไล่เผาเลยแครี่กูได้หมด
อ้าว
เฮียลิงนี่ไม่ตายอ่ะหรือมันซื้อไว้ไอ้สัตว์อ่ะ
ไม่ตายเฮียเอ็กแม่งบิงมาก่อน กูจะได้คิวอยู่แล้ว
ดาร์กได้หมด
เย็ด
เฮียกูโดนมังกรไล่ไอ้สัตว์ บิงก็ไม่ได้ วิ่งหาเลยหรือว่าฟาร์มป่าวะเฮียมากับแอควะ เฮ้ยมันเอาบิงมามาดิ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 ลิงเดินมาคนเดียว
อ่าตัวปลดแล้ว
เออตัดได้วะตัดได้แต่บิงไปแล้ว
ลนซะไอ้เฮียนนทำเฮียไม่ได้เลย
เออมันจังหวะลนพอดีไง แล้วไม่ติดคูลดาวน์แล้วเนี่ย คือมันติดวะแต่กูหันมามองตอนคูลดาวน์เสร็จแล้ว
ติด
ก็ไปย้อนดู จริงๆเราต้องดันกลางไปนะเว้ย สโลมันเพื่อนเออ อ่าเดี๋ยวโดนคู่ไปดิ ทีมเข้าหลังโอ้มันตีอัพพี่คิมเลย
ทัพหน้าต้องการกำลังไว้ปราการหน้าพินาศแล้ว
สวย หวดหน้าไปเลย ไล่ไป เหี้ยมันไอ้นี่ไว้เอ้ยปอนได้อยู่ไล่อยู่ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
นี่นี่อยู่ที่ หนึ่งถึงไหมอันตรงอันติกิ้ง
สาม
เรียบร้อย ไม่น่ารอด
โทษทีว่ะ
เหี้ยกูหนืดอะ โดน อืมโดนตันไอ้น้อง
กูกดดูให้ไงน้อง กูดาวไม่เลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
เออกูรู้สึกเหมือนมันไม่ cooldown เลยเพราะเมื่อกี้ที่กูลองกดใช้อะแล้วมัน cooldown ก็ยังอยู่
ปราการหน้าพินาศแล้ว
โอเคทุกคนเกมนี้ Prisoner มานี้กันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็มาหาเล่นคอนตัน
ค่ายหน้าแห่งทัพทรราช
เกมนี้ดี carry เกิด ก็มานี้กันฝากกดไลค์และ subscribe จากเมื่อเจอใหม่คลิปหน้าถ้างั้นขออภัยไปแล้ว
ค่ายหน้าแห่งทัพทรราช
bye ครับผม